ตัวนี้ใช้งานไม่ได้เปิดไม่ขึ้นนะครับเพื่อนครับแต่ว่ามันมีไฟเข้าแดงๆอยู่ตรงนี้นะฮะ หลอด LED ตกเข้าไปข้างในนะครับไม่ขึ้นนะครับมาดูกันครับ เป็นแบบนี้นะครับแกะออกมามีฝุ่นมีอะไรต่างนะครับเพื่อนครับ ผมก็คงจะต้อง อันดับแรกก็คงจะต้องเช็คดูไฟก่อนนะนี่มาวัดไฟนะครับไฟ5โวลต์ที่จะมาเลี้ยงบอร์ดนะครับเพื่อนๆบอร์ด MP3 นะครับ5โวลต์นะครับจับกาวไปเส้นหนึ่งกาวอยู่ที่แจ็ค input ด้านหลังนะครับจับง่ายหน่อยนะครับ มีไหม อันนี้-12มาเลี้ยงปีนะ ตรงนี้เห็น 0.6 นะครับเพื่อนๆลบ 0.6 จริงๆแล้วในเครื่องเนี่ยไม่มีไฟ 0.6 ไปเลี้ยงใดๆนะครับเพื่อนๆครับ น่าจะเกิดความผิดพลาดของวงจรนะครับตัวนี้ลบ 12 ไปเลี้ยงปีด้านหน้านะครับไฟออกจาก regulator นะครับ เพื่อนดูนะครับ แถว IC regulator นี้นะครับเพื่อนครับแล้วก็ในส่วนของไฟ5โวลต์เลี้ยง MP3 ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ทีนี้มาดูที่ IC นะครับ ไฟเลี้ยง IC นะครับเพื่อนครับ IC ตัวนี้ก็คือ IC off amp นะครับเพื่อนครับขา4นะ ขา4เป็นไฟลบขา8นะครับขา8เป็นไฟบวกเห็น 0.6 นะครับไฟหายนะครับถ้าเป็นแบบนี้เครื่องไม่ดังด้วยนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวดูต่อด้านล่างนะครับตรง regulator นี้นะครับเพื่อนครับลองตามหาแรงดันไฟนะครับแรงดันไฟตัวนี้มันเป็น IC 78นะ พวก 7812 อะไรพวกนี้นะเห็นไหม ไฟมันตกนะเพื่อนไฟเข้ามันตกนะพูดถึงเนี่ย ถ้าเป็นตัวนี้ล่ะเห็นไหมครับ มันเป็นตกลงไปนะ ไฟมันตกมันหายไปไหนพูดถึงนะ อันนี้มันได้อยู่นี่ไฟเข้ามานะครับเนี่ยไฟเข้ามาเห็นไหม อย่างเงี้ยนะครับแล้วมันก็ regulate ออกมาเนี่ยเป็น12โวลต์แบบนี้นะเพื่อน แต่ว่าในส่วนนี้ไม่มีนะฮะ เป็นไฟลบเป็นอะไรพวกนี้ มันไม่ใช่นะครับแบบนี้ ทีนี้เราก็มาตามดู มันมาปุ๊บมันมี R เห็นไหมครับมันมี R นะ ตอนนี้มันก็มี R เห็นไหมครับนั่นก็หมายความว่ามันรับไฟจากจุดเดียวกันนะครับนี่มี R นี่มี R เห็นไหม มานี่ ลายวงจรไปไหนครับมานี่ไหมมานี่ก็ตามมานะครับ ตามมาตามมานะครับตามมาตามมา ตามมามาโผล่ตรงนี้ไหมเห็นไหมครับมาโผล่ตรงนี้ไหมเห็นไหมครับ แบบนี้นะฮะ ไล่มาแบบนี้นะครับคือการไล่วงจรไล่ตามมา แล้วทีนี้เราก็มองเห็นว่ามันเป็น jumper ตามมาเห็นไหมครับอันนี้มันบวก17เห็นไหม พอมันข้ามมาฝั่งนี้ มันก็กลับเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย บวก17นะ ข้าม jumper ตัวนี้มาก็ เป็นไฟลบซะอย่างนั้นก็แสดงว่า jumper ตัวนี้มันเป็นสนิมในตรงนี้ เอามาดูกันว่าเป็นสนิมจริงหรือไม่ อย่างไรนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ว่าไล่กันแบบนี้ เห็นไหม มันจะไปเห็นได้ยังไงล่ะฝุ่นมันเยอะขนาดนี้แต่ก็มองเห็นว่าเป็นสนิมจริงนะครับอย่างนี้เนาะเดี๋ยวผมปัดฝุ่นเป่าฝุ่นออกแล้วมาดูว่า jumper เนี่ยมันเป็นสนิมอยู่เนี่ย นะครับมาดูกันครับ เป่าฝุ่นก่อนนะ ปัดฝุ่นออกบ้างเล็กน้อยแล้วเนี่ยนี่ เนี่ย jumper จุดนี้นะเพื่อนเอ้ยนี่ นี่ไงเห็นไหมนี่เห็นไหมครับมันเป็นสนิม นะครับ jumper เนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นสนิมนะครับ ลวดนี่ครับลวด jumper เนี่ยมันเป็นสนิมแล้วมันก็ขาดไปนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนลวด jumper ตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ย มันเห็นไหมล่ะในภาพน่าจะเห็นอยู่เนาะจัดไปครับ นี่ jumper อันนี้ขี้ไข่ก็มีแหละพี่น้องเฮ็ดงานหลายขี้ไข่ออก <laughs> อันนี้เด้อ ใส่ระบาด ใส่ละพี่น้อง ตรงนี้นะครับก็ใส่เข้าไปเราก็ดัดให้มันตรงๆก่อนนะดัดให้มันพอดีพอดีก่อนแล้วก็ใส่เข้าไป โอ้ยเอาใส่ก่อนมือสั่นเบิดละพี่น้องสงสัยสิได้ไปเติมแก๊สพี่น้องเอ้ยมือสั่นแล้วว่าถ้าได้เติมแก๊สแล้วมือนี้เนี่ย ว่ามันมือลิงวะ ทีนี้นะครับใส่ jumper เมื่อกี้นี่ผมทำยังไงเอาทำอย่างนี้เนาะมุมนี้นะ นะครับมุมนี้ เอามาดูกันนะครับมาดูกัน ได้ปะเนาะ โอ้ยไอ้เอ้ย นะครับนะเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องนะครับเปิดแล้วนะครับมาดูไฟกันหน่อยนะครับ นะครับนะเปิดเครื่องแล้วปุ๊บ ดูตรงนี้นะครับ ก่อนเข้า jumper ก่อนเข้า jumper ตัวที่เปลี่ยนไปนะครับนะ โอ้20 กว่าเลยเนี่ยข้าม jumper มา เป็นอย่างนี้เนาะ โอ้โหนะครับมานี่นะตามลายวงจรนะครับเราก็ต้องไล่แบบนี้นะครับ ไล่มาไล่มาไล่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 มาแบบนี้นะครับ มานะครับแล้วก็มันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับแล้วก็มาที่ IC อย่างข้าม R นะครับตัวนี้ข้าม R นะครับ ตัวนี้ข้าม R นะแล้วทีนี้ก็เข้าสู่ IC แล้วก็จะถึงจะแปลงไฟออกมาเป็น 4.9 เพื่อไปเลี้ยงบอร์ด MP3 แล้วก็ตรงนี้นะครับ 11.9 ไปเลี้ยงไฟบวกของ PM นะครับแล้วก็จุดนี้นะครับลบ12 ไปเลี้ยง PM นะครับ เห็นไหมแต่ว่าในส่วนของบอร์ด MP3 นี่ก็ยังไม่ติดนะครับ นี่ก็ยังไม่ติดนะครับนั่นก็แสดงว่าบอร์ด MP3 ตัวนี้มีโอกาส พังสูงมากนะครับมาดูหน่อย พังจริงเปล่านะครับ นี่คือนะครับนี่คือบอร์ดนะครับบอร์ด ผมบอกเลยว่าบอร์ด MP3 เนี่ยนะครับนะเพื่อน บอร์ด MP3 แฟลชไดรฟ์พวกนี้นะถ้าเป็นสนิมขึ้นหรือว่าเป็นเก่าๆแบบนี้เนี่ยส่วนมากก็จะเน่าไปเลยนะครับนะ เพราะว่าอะไรนะครับแล้วก็ในส่วนของ IC ต่างๆนี่ขาเขาใกล้กันใกล้ชิดติดกันนะครับ มีปัญหาขึ้นมาก็จะเป็นในลักษณะของการลัดวงจรแล้วก็อะไหล่เนี่ยมันถูกไอ้สนิมมานะครับกัดกินไปหมดแล้ว เน่าแล้วนะครับนะตัวนี้นะครับนะ บอดเน่าเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ทุกวันนี้มันก็มีบอร์ด MP3 ตัวใหม่นะมาใส่นะราคาไม่กี่บาทนะก็เอามาใส่ได้นะครับก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ในที่นี้ก็ทำให้เครื่องเขาดังก่อนถ้าเครื่องเขาดังได้อะไรได้ก็แจ๋วนะครับแต่ว่าในกรณีนี้นะครับที่ไม่มีไฟ5โวลต์เลยเนี่ยก็ ตรงนี้นะฮะตรง jumper นะครับ เขาขาดไปนะครับตรงนี้นะ ตัวนี้ถ้าขาดไปนะครับไฟไปเลี้ยง preamp ก็ไม่มีพอไฟไปเลี้ยง preamp ไม่มีก็ไม่ดังด้วยเหมือนกันนะครับ สำหรับในส่วนของ เครื่องดังแล้วได้ทำการต่อสายลำโพงเข้าลองเครื่อง AUX เข้าดังแล้วนะครับ MP3 ตัวนี้เน่าไปแล้วนะครับนะ แล้วทีนี้นะครับก็จะดำเนินการบัดกรี ทำความสะอาดในส่วนของจุดหลุดหลวมอะไรต่างๆนะครับซึ่ง ตัว R นี่ก็กำลังจะหลุดละน่าจะร้อนมากนะครับก็จะได้บัดกรีเสริมเติมเข้าไปในส่วนของตะกั่วนะครับตะกั่วก็เก่ามากนะครับเดี๋ยวบัดกรีในส่วนที่จุดจะหลวมนะครับจุดจะหลุดจะหลวมในอนาคตนะครับ ก็จะประมาณนี้เขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดของวงจรอุปกรณ์อะไรต่างๆในพวกนี้นะครับ เพื่อนครับในส่วนของตัวต้านทานนะครับ120 โอห์มนะครับ เป็นตัวต้านทานทนความร้อนนะครับ ตัวต้านทานประเภทแบบนี้นะร้อนขึ้นมาแล้วปุ๊บเขาก็จะไม่ได้ดำปิดปีไปนะคือเขาร้อนจนแดงนะฮะ แล้วทีนี้ ถ้าเกิดการลัดวงจรหรือมีกระแสไหลมากเนี่ยตัวต้านทานพวกนี้จะแดงแดงเลยนะ แต่เขาก็ไม่ได้ขาดนะครับแต่ก็อาจจะยืดค่าบ้างเล็กน้อยนะถ้ามันแดงขนาดนั้นนะครับแล้วทีนี้เวลาเขาเย็นตัวลงนะครับ เห็นไหมฮะสีของเขาจะเปลี่ยนไปนะครับ120 โอห์มเนี่ยเห็นไหมครับอ่านสีแทบไม่ออกเลยนะครับเพราะว่าสีที่เขาเคลือบไว้เนี่ย ก็จะเกิดการไหม้แล้วดำแต่ว่าตัวต้านทานเขายังใช้งานได้อยู่และทีนี้ขาของเขานะครับขาของเขาจะเกิดความร้อนและดำเผาไหม้เนี่ย มันก็จะเกิดการไม่อมตะกั่วนะไม่ ตะกั่วที่บัดกรีเนี่ยก็จะไม่ได้เลยต้องถอดออกมาแล้วขูดขานะครับแล้วก็ค่อยใส่กลับคืนเข้าไปในจุดเดิมนะฮะ มันเป็นแบบนั้นนะฮะตัวต้านทานแบบนี้เป็นตัวต้านทานทนความร้อนนะครับเพื่อนๆครับเราจะใช้ในส่วนของตัวต้านทานที่เป็นพวกคาร์บอนฟิล์ม เอามาใส่แทนเนี่ยชักจะไม่เหมาะสมนะครับพวกคาร์บอนฟิล์มธรรมดาเนี่ยนะครับนะ มันจะร้อนแล้วมันจะไหม้แล้วก็จะเกิดเหม็นไหม้แล้วก็จะเสียหายไปเลยนะฮะแต่ว่าตัวต้านทานแบบประเภทที่เป็นตัวต้านทานทนความร้อนแบบนี้หรือว่าตัวต้านทานแบบที่เป็นประเภทไววาล์วเนี่ย มันก็จะ เหมาะสมในตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนครับพวกคาร์บอนฟิล์มก็จะเป็นพวกนี้ นะครับ ตัวต้านทานทั่วไปนะครับสำหรับที่กระแสผ่านไม่ค่อยมากนะครับไม่มากนะพวกนี้นะครับ พวกเมทัลฟิล์มพวกนี้ก็ยังไม่เหมาะสมนะครับต้องเป็นตัวต้านทานแบบทนความร้อนแบบนี้นะครับนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ใช้งานได้ดังดี AUX MP3 จอดสั่งมา จากไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ